เป็นช่วงประจำเดือนมาก็ถ่ายออกเห็นไหมมันก็จะวงจรแต่ถ้ามาไม่ดีก็มีปัญหา ต้องต้องบอกผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าต่อมเลือดต่อมเลือดฤดูนะก็คือมี มีมีพื้นที่ที่ที่มันเป็นการถ่ายเทเวลามีประจำเดือนเนี่ยถ่ายเทเลือดเสียเลือดเก่าออกแล้วเติมเลือดใหม่เข้าไปแล้วถ้ามีบุตรก็คือตรงนั้นแหละจะเป็นต่อมเลือดที่ไปบำรุงลูกบำรุงครรภ์ของเรานะครับสังเกตว่าผู้หญิงช่วงประจำเดือนมาหรือช่วงตกไข่ก็จะมีความรู้สึกร้อนแล้วผิวมีเลือดฝาดกระชุ่มกระชวยเป็นเหมือนกับการเอามาบำรุงแต่พอเป็นช่วงประจำเดือนมาก็ถ่ายออกเห็นไหมมันก็จะวงจรแต่ถ้ามาไม่ดีก็มีปัญหา แล้วก็ถ้าตอนจะมาแล้วมีอาการผิดปกติเนี่ยเป็นผื่นกลไกคลายน้ำเหลืองที่มันน้ำน้ำหรือหรือหรือเลือดที่มันแบบว่าร้อนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยครับมีผื่นบ้างกลายเป็นภูมิแพ้บ้างบางคนก็ท้องผูกท้องเสียบางคนก็ปวดท้องมากบางคนก็ร้อนภายในเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับธาตุไหนมีปัญหาด้วยบางคนก็ปวดมากปวดปวดปวดอันนี้ก็จะมากับธาตุลมหรือธาตุดินแล้วครับ